ที่มีวิธีกินก็คือกินโดยไม่ต้องกลืนเนี่ยเข้าไป
อันนี้
รอรัวรัว
เฮ้ยลงมานี่เหรอเฮ้ยลงมาแล้วเหรอ
ติดคอ
ไหนอ้าปากดิ
มันแน่นมากเลยมันเหมือนแบบมีไก่อยู่ในนี้ประมาณสิบตัว
อยากแอบถ่าย
ในชิ้นหนึ่งอ่ะไก่จากสิบพ่อแม่อยู่ในนี้สิบตัวเนี่ยชิ้นหนึ่งเขาเรียกคณายา
วินไม่สู้คนวินไม่สู้คน
ที่รู้แล้วว่าไก่เนี้ยชื่ออะไร
ยังไงฮะ
ไก่พาสิทธิ์ไง
เพื่ออะไรอ่ะ
ไก่พาสิทธิ์ไงเอาไก่ด้วยนะ ไก่มีสุก
ใครวะ
เก่าไปหรอ
รู้จักแต่ไก่จ๋า
ได้ยินไหมว่าเสียง
เสียงใคร อุ้ย
เป็นแฟนอะอะไรก็ถูกใจมัน